เจริญพรผู้มีบุญยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน อาตมาภาพชื่อพระมหาเอกชัยชยวันโน พรรษา 16 ปัจจุบันรับบุญอยู่ที่กองบริการงานบุญสำนักสัทธาภิบาล วันนี้เรามาพบกับ ประดับบุญหมุนแล้วรวย จะเล่าถึงความสำคัญในการใช้งานพระพุทธศาสนา หรือการรับนโยบายจากองค์กร เพื่อให้งานพระพุทธศาสนา เดินไปได้สะดวก เพื่อความสะดวกรวดเร็วในการปฏิบัติหน้าที่ และก็เพื่อให้หมู่คณะ ปฏิบัติหน้าที่ได้สำเร็จ เป็นไปอย่างสมบูรณ์ตามเป้าหมาย กองบริการงานบุญเห็นความสำคัญว่า เราจะต้องจัดหาเครื่องไม้เครื่องมือ และอุปกรณ์ทุ่นแรง มาให้อุบาสกอุบาสิกาหรือบุคลากรภายในวัด ได้นำมาใช้งานกัน ซึ่งกองบริการงานบุญสำนักสัทธาภิบาลปัจจุบันนี้ เราได้ทำหน้าที่ต้อนรับ และให้บริการ สาธุชนที่มาปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นงานตักบาตรคณะสงฆ์วันอาทิตย์ต้นเดือน การบริการดอกไม้ไทยธรรมตามแผนกต่างๆหรือการจัดหาอาสาสมัคร การอบรมเยาวชน รวมแม้กระทั่ง การประสานงานกับองค์กรภายนอก งานพระพุทธศาสนาจะก้าวไปได้ ต้องอาศัยความร่วมมือกันเป็นทีม นี้คือความสำคัญ และความจำเป็นที่มาเล่าให้พวกเราทุกคนได้รับทราบในวันนี้ พระอาจารย์ขออนุโมทนาบุญ กับยอดกัลยาณมิตรทุกท่าน แล้วก็ปลาบปลื้มใจ ที่เมื่อ ผู้มีบุญทุกท่าน ได้ร่วมปัจจัยซื้อรถกระบะ โตโยต้า รีโวดีพรีรันเนอร์ 4 ประตูเมื่อปีพุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา ปัจจุบันเราก็ใช้งานมาตลอด 2 ปี นะไม่ว่าจะเป็นงานเตรียมงานตักบาตรพระ งานดอกไม้ไทยธรรม งานจุดโคมประทีป หรือแม้กระทั่งงานบุญกฐินธรรมชัยของวัดเราก็ดี ตลอดจนงานบุญเกี่ยวกับงานธรรมยาตรานอกวัด นะเราทุกคนทุกท่านมีส่วนในบุญนะในรถกระบะคันนี้ นะทุกวัน นะตลอดเวลา นะจึงชื่อว่า ล้อหมุนบุญปลื้มนะเพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านนะได้ปลื้มปิติใจ ที่ได้มาสั่งสมบุญถวายกองทุนยานพาหนะวันนี้กันนะ เมื่อสมัยพระอาจารย์ได้เข้ามาเป็นอาสาสมัครช่วยเหลืองานพระพุทธศาสนา ก็ได้เห็นรถกระบะสีขาวคันหนึ่ง ตอนนี้เราก็ใช้งานมามากกว่า30 ปี นะซึ่งสภาพนั้นแต่ก่อนเนี่ยเราซ่อมรายเดือน ตอนนี้ถูกส่งซ่อมเป็นรายสัปดาห์ นะเขาชื่อว่าบุญปลื้มหนึ่ง นะเราจะเห็นว่าบุญปลื้มหนึ่งนี่ใช้ประโยชน์ได้คุ้มค่ามาก ตลอด30 ปีที่เขาวิ่งรับใช้งานพระพุทธศาสนามานี้ นะซ่อมแล้วซ่อมเล่าเฝ้าแต่ซ่อม นะ ซ่อมเสร็จก็นำมาใช้ใหม่นะซึ่งปัจจุบันก็ เห็นว่าได้เวลา ที่เราจะต้องพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือ และเครื่องทุ่นแรง นั่นคือการจัดซื้อรถกระบะ ยานพาหนะสำหรับ มารับใช้งานพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ ในคัมภีร์พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกายสคาทวรรค กินทสูตร มีตอนหนึ่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ญาณโทสุขโตโหติ ผู้ให้ยานพาหนะชื่อว่าให้ความสุข